ครับเพื่อนๆ ที่บ้านของเพื่อนๆ เป็นไหมครับ เนี่ย ลูกผัวเนี่ยได้กินของจะเน่าแล้วนะ นี่ จะหมดอายุแล้วแหละนะ แล้วเวลาเราจะเอามากินก็บอกว่า โอ้ เก็บไว้กินวันหลังด้วย อย่ากินหมดเนี่ย ประมาณนั้น ดูนะ แต่เวลาไปใส่บาตรนะ ทำบุญพระ โอ้โห ข้าวนี่ต้องหุงใหม่ ต้องเอาตักก่อนนะ ตักข้าวนี่ต้องตักก่อนพระนะ ทำบุญก็ต้องเอาของใหม่ๆ ไปให้พระนะ ทุกอย่างใหม่หมดสะอาดนะ แต่ลูกผัวครับทำงาน มาดูกินของแบบนี้นะ นะครับ ตาผมเสียชีวิตไปแล้วนะ แกนี่นะ ไปทำไร่ทำนาหาปูหาปลามาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ นะ ยายก็โอ้ย เอาข้าวเอาอะไรไปให้พระเนี่ยแต่เช้านะ ต้องอะไรต้องใหม่หมดนะ แต่ตากลับมากินของเก่านะ กินของที่ค้างตู้นะ ผมละสงสารตาจังเลยนะ โอ้โห ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วตั้งนานแล้วครับเพื่อนๆ นะ 20-30 ปีแล้ว ผมนี่เห็นนึกสภาพแล้วตอนนี้นะ เรายังทำบุญแบบนี้อยู่ไหมครับเพื่อนๆ นะ นี่ ลูกผัวได้กินแบบนี้นะ เป็นอุทาหรณ์ครับนะ คิดใหม่ทำใหม่นะครับ การทำบุญสมัยนี้นะ ให้คิดถึงคนรอบข้าง ให้คิดถึงคนใกล้ตัวไว้ก่อนนะ อย่าไปคิดถึงคนอื่น โอ้โห เฮ้ย จะเน่าแล้วเพื่อน โอเคนะเพื่อน